ไม่เคยได้เป็นหมาเลยว่ะ
เบลล่าเบล
แสดงว่ามีคนซื้ออะ ยิงอ่ะ ปิ้ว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  ปิ้ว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  เฮ้ย เฮ้ยได้ของดีว่ะ ยิงปืนไม่ใช่ได้อันนั้นเหรอวะ ต้องหาที่หลบก่อน จะต้องไม่ตายในเฟสแรก เฮ้ยเรามอสแกนตัวขึ้นนะฮะ
คนดีอ่ะนะ
ตายแล้วไม่มีคนไปเอ้ยได้กลิ่นความตาย สีแดง
อุ๊ย
แดงม่วงเขียว ผมเป็นนิติเวชครับผมได้กลิ่นความตายครับสีแดงม่วงแล้วก็เขียวนะฮะ เขียวน่าจะเป็นผมเอง งั้นก็นะ10นะฮะม่วงรอมออยู่ด้วยกันนะฮะ รอมอสแกนตัวอยู่ขึ้นครับผม งั้นก็เหลือเบอร์10เบอร์เดียวแล้วครับ
นั่นแหละฮะแต่ว่า quest มันขึ้นเร็วไปป่ะสี่หลอดแล้วอะ
อีคำแก้วมันเป็นงูคนกับงูมันคบกันบ่ได้ดอก
ผมทำ quest เสร็จแล้วอะ quest จบทุกอย่างแล้วอะคนดีครับคนดีเฉยๆครับ ฆ่าได้เลย
เหลือ quest เดียว
ครับตามนั้นอ่ะ quest ขึ้นไวมากเลย
<laughs> ก็ มือโปรโปรกันทั้งนั้นนะครับ
ครับผมครับ
เบอร์10เนอะเบอร์ 10
ไก่กาเจ้า
ครับ
แต่ว่าเบล
เจ้ามือโปรอยู่ต้นไม้
แอบจังฝีมือมันทองใช่ปะ
ก็ ไม่มีใครเลยอะ
แต่ว่า เบล พูดเจอเบล
เมื่อกี้ เมื่อกี้ตะโกอ่ะยืน
คิดว่า
ศพตายตรงไหนศพตายตรงไหน
มองรอมอสแกนด้วยกันน่ะเดินออกไปแป๊บเดียวเชือดคนซะแล้วอ่ะโอ้โห
ศพตายตรงไหนอะ
ห้องรับแขก
มาโกะทำอย่างนี้ได้
quest ขึ้นไว
เอ้ย
ไงอ่ะ
เกินผมตกใจ
ห้องรับแขกจ้ะ
เบอร์ไหน
เบอร์10ครับเบอร์
ผมไม่ได้
เบอร์10
10
แทงครับ
<laughs> ผลโหวตเป็นเอกฉันท์
เว็บแรกสี่หลอดเลยโคตรไวนะ
quest ไวมากเนี่ย quest ไวมากฮะ ไม่ต้องห่วงครับมันจะช้าเพราะผมนี่แหละ <laughs> มันยังเหลืออีกหลาย quest ตรงนี้แบบว่า ไม่อยู่ข้างล่าง เหลือหมาสองตัวนิติเวชตายก็ไม่มีปัญหาแล้ว โอ้
สวยครับสวย
สวยครับ โดนขังอยู่ไปไหนไม่ได้เลยครับ
อ๋อทุกคนไม่ต้องห่วงนะฮะ quest ถึง quest จะขึ้นเร็วก็ตามนะผมเพิ่งทำเสร็จ2 quest แรกเองฮะพอดีเจ็บแขนฮะใช้ข้างซ้ายได้ข้างเดียวผมฮะแขนขวาหักนะครับผม
หนูเหลือ quest สุดท้ายฮะ สวิตบอร์ด เมื่อกี้โดดท่อไปแก้ไฟฮะ
ผมยังเหลืออีกหลาย quest อยู่ฮะใจเย็นๆครับแขนเดียวฮะ <coughs>
เดี๋ยวเดินไปด้วยก็ได้
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อนเดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
นายอัมนายอัมออกยังอ่ะ มีใครดาว
เดี๋ยวไปเป็นเพื่อน
อะนายอำเภอหรือยัง
เดาเดา เดาก็หมาป่าหมาป่า
เป็นของผมสี
หมาป่าสีน้ำเงินนะ
มีใครได้นายอำเภอ
เย็น
สีน้ำเงินเออสีเทาอ่ะ
ไปหรือยัง
มีใครแนะนำยังอ่ะ
สีอะไร
นายอำเภอขึ้นยังอ่ะ
แขนเดียวครับแขนเดียวเอ้ยได้กลิ่นความตายเอาในอำเภอหวด
ๆ
ในอำเภอยิง
ตายแล้วเหรอ จะยิงโดนใคร
มันคูลดาวน์เร็วไป มันทำ quest ไม่เสร็จเลย
อืม เฟซมันเด้งเร็วมากเลยนะ
ยังทำ quest ไม่เสร็จเลยยังเหลืออีกตั้งเยอะ
เฟซอย่างไวอ่ะ
อย่างไวบ้าง ปึ๊บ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 